สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อค่ะเด้อนี่อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆเพิ่มเติมคือเราจะพาไปเลาะหนองคายนะจ๊ะเพื่อนๆเราจะไปหนองคายซิตี้กันนะจ๊ะเพื่อนๆไปรับชมเลยนะจ๊ะว่าเราจะมีอะไรให้เลาะให้ไปบ้างนะจ๊ะเพื่อนๆไปเลาะน้ำกันได้พี่น้องเด้อมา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 สิไปก็คือไปสิไปก็คือรถมาเด้อ นี่คือทางมุ่งหน้าไปหนองคายนะจ๊ะเพื่อนๆเราออกจากอุดรนะจ๊ะเพื่อนๆมุ่งหน้าไปหนองคายนะจ๊ะเพื่อนๆไผบ่ทันรถก็อย่าหาว่ากันเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่คือเพื่อนเดินทางของเราในการเดินทางที่ดีมากนะเพื่อนๆ ชาเขียวมัทฉะนะจ๊ะเพื่อนๆ คนละแก้วคนละแก้วก่อนเดินทางนะจ๊ะ มีประจำรถประจำรถไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ คนละแก้วนะจ๊ะ จะได้ไม่ง่วง นี่นะจ๊ะเพื่อนๆเราเข้าสู่ตัวเมืองอุดหนองคายแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยยินดีต้อนรับสู่หนองคายนะจ๊ะ ไอ้นี่ก็คือริมโขงนะจ๊ะเพื่อนๆริมโขงจังหวัดหนองคายนะจ๊ะ
แบบไม่ไปละ
บ้านเขายังไม่น้ำยังไม่แห้งนะจ๊ะเพื่อนๆน้ำโขงนะจ๊ะ
โอ้คือตะลุ่มเถอะเออนั่นไง
ยังไม่แห้งแห้งเท่านครพนม เพื่อนๆที่เรามองเห็นไกลๆนู่นนะจ๊ะเพื่อนๆสุดลูกหูลูกตานะนะเพื่อนๆคือสะพานนะจ๊ะเพื่อนๆสะพานจังหวัดหนองคายนะจ๊ะเพื่อนๆข้ามไปสปปลาวนะจ๊ะเพื่อนๆเราไม่ได้ไปไกลนะจ๊ะเราก็มองเห็นไกลๆนู่นนะจ๊ะ ฝั่งนู้นไกลๆนั่นคือสะพานนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วฝั่งนู้นคือสปปลาวนะจ๊ะเพื่อนๆ
นี่เขากินกันอยู่เลยป่านนี้แล้ว
อะไรอ๋อ
ไข่กระทะ
<laughs> ก็เวลากินเนาะเก้าโมงสิบโมงจะกินให้ทั้งวัน มันไม่ใช่อาหารเช้าไง
เยอะ
นี่ขนาดถนนอันนี้เนี่ยก็ยังแคบเลย ลองลอง คนยังทำงานอยู่เนาะวันนี้วันจันทร์
นี่นั่งรอขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อก็ขอไม่ให้เข้าข้างในหลายคนเนาะเขาก็เป็นคิวอยู่เนาะ เขาจำกัดไงจำกัดคนเข้า
วันที่เราไปคือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะเพื่อนๆเดือนธันวาคมนะจ๊ะเพื่อนๆเดือนที่แล้วนะจ๊ะไม่ใช่ปีนี้นะจ๊ะ เราไปเที่ยวก่อนปีใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆพอดีไปรับแฟนที่ขอนแก่นก็เลยเลาะหนองคายอุดรหนองคายค่ะ
นี่เห็นไหมส้มนี่ สามโลห้าสิบบาทถูกถูกถูก
ที่จอดรถเสียตังค์ด้วยบอก ตลาดท่าเสด็จอยู่นี่
ไหน
ในเอื้อนตลาดห้าสิบเอ็ด
ฝั่งนั้น
อ้าว
เลยมาแล้วครับ
สั่งไว้ที่กินนะ
ไปไหม นี่ไงป้าย
อ่ะไหนไหนริมโขงอ่ะ มันยังไม่มีที่เลี้ยวใช่ไหมเนี่ย
นั่นไงแต่ว่ามันจะไปได้ไหมแค่นั้นแหละ มอเตอร์ไซค์ได้แต่รถยนต์ได้ไหมนี่ไงรถของเขาอยู่แต่ว่ามันจะไปได้ไหม นี่ไงเขาเลี้ยวอยู่นี่ไง ลองวิ่งตามไปดิได้ไหม น่าจะได้นะ นี่ไอ้รถคนเต็มเลยนี่มันติดเอง เอารถ
ได้ป่ะตลาดใช่ไหม
อ้วนใช่ไหม แดงๆนั่นใช่ไหม
นี่ไงแถวนี้ตลาดท่าเสด็จหรือเปล่า
ไหน
ไม่รู้เนี่ยฉันเห็น
ข้างหลังเราหรือเปล่า
จอดไหมจอดดูไหมหรือว่าขี่ไปเลย
แล้วแต่ จอดก็จอดนี่ก็ได้ลูกไม่มีได้จอดไม่ได้
ร้อนจะตายเห็นว่าจะใครไม่ลงมาฉันบอกตลาดท่าเสด็จเมื่อก่อนมันเขียนได้ตรงไหนอ่ะที่พญานาคอ่ะไม่เห็นเขียนแล้ว
อะไรพญานาคอะไรวะนี่ อืม กดอาจารย์อะไรก็ไม่ได้ลูกก็
อ่า
โอ้ยน้ำแห้งหมดมากเลยนั่นดูดิเห็นสันคือเห็นสันนั่นนี่แล้วอ่ะ วันเราก็อย่างนี้แหละแถวเมืองแกนวิวน่ะ มีหาดทรายแล้วอ่ะ เขามีงานเหรอทำไมล้างถนน
มันมีวัดเยอะเนาะ
ก็เหมือนนครนั่นแหละว่าเยอะแยะ
นี่วัดศรีบุญเรือง
เห็นไหมบ้านอยู่นครพนมคนยังเยอะกว่านี้อีก ท่านี้ก็มีคนนะอันนี้ไม่มีคนเลย
มันเป็นริมโขงเปื่อยๆเลย
เออไม่มีอะไรเลยอ่ะบ้านเรามันยังเนาะยังมีคนเนาะพี่เนาะ
ไม่ไม่ถึงไม่มีอะไรตั้งเลย
เออบ้านเรายังมีพวก ต้นหมอกต้นไม้ ร่มรื่นในต้นไม้นั่นแหละ อันนี้คือริมโขงเปื่อยๆอ่ะมีแต่อิฐมันก็มันก็ร้อนสิ บ้านเรายังมีต้นไม้นะ พระธาตุอะไรวะอ้วนข้างหน้าน่ะขาวๆอ่ะ
น่าจะอะไรกลางน้ำวะน่ะ ไอ้ที่นั่นไปจับไปพญานาค
ใครอ่ะ
ไอ้ที่บอกเป็นลูกพญานาคที่ลงคลิปอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อนี่เหรอพระธาตุนี่เหรอ
เออ
ที่ว่าเขาไปถ่ายคลิปว่าจะไปท่าพระกลางน้ำแล้วมีมีพญานาคมาให้จับนี่นะ
อืม
ก็หนองคายเนาะมันเขาเรื่องลือ
วัดอะไรไม่รู้มันจะเป็นวัดอยู่เด้อ
นั่นก็ไปนู่นก่อนขี่รถไปเรื่อยๆอ๋อนั่นไงพระธาตุกลางน้ำนั่นใช่ไหม ลุยน้ำไปหาพระธาตุได้ไหม อันนี้คงไม่ต้องพายเรือแล้วมั้ง
ไม่ใช่ดิมีเรือลงไปเขาต้องขี่เรือไปนู่นเลย เนี่ยวัดนั่นน่ะวัดเขาวัดก่อนแต่วัดที่อยู่นี่
ขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะที่รับชมนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ
แล้วก็ย้ายขึ้นข้างบนใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
ที่มี มีไอ้เจดีย์นะ